ฮัลโหลสวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอร่อยเร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ครับผมอยู่กับน้องแอมใช่ไหมน้องแอมนะครับก็เราจะมาฝึกศัพท์ ที่ต้องรู้ในการชุมนุมนะฮะวันนี้เนี่ยเรากำลังนั่งดูไลฟ์สดชุมนุม วันที่18ตุลากันอยู่ แล้วทีนี้ผมได้ยินเขาตะโกนว่า ไอ้เฮียตู่มันเป็นภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษแหละ
I
I
ตัว I แล้วก็ H E R E here แล้วก็
I
T
ไม่ใช่
อ๋อ I hear
I
too ก็คือความถูกต้อง
hear too I hear too น่าจะหมายถึง I คือฉันใช่ไหม hear hear คือได้ยิน
เนอะ
too คือเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่เราจะอยู่ความถูกต้องเหรอ สรุปมันแปลว่าอะไรเอาจริงๆนะ
เอาถ้าที่แอมเข้าใจอ่ะมันคือ ฉันได้ยินเหมือนกัน
จริงเหรอ
อาหาแบบ
<laughs> หลังจาก เราเถียงกันนะครับเราก็ได้ข้อสรุปแล้วเขาไม่ใช่ H E R E ครับเป็น H E A R I hear too มันจริงๆมันแปลเป็นภาษาที่เขาตะโกนกันเนี่ยเขาต้องการจะสื่อว่าฉันก็ได้ยินด้วย
ใช่
มันหมายความว่ายังไงอ่ะถ้าในเชิงของม็อบอ่ะอันนี้ไม่ได้แบบว่าฝั่งไหนนะ มันหมายความประมาณว่าไงฉันก็ได้ยินด้วยคืออะไร
เขาน่าจะเหมือนแบบถ้าตามความเข้าใจนะ
อืม
สิ่งที่ก่อนหน้าเนี้ยที่พูดไปอ่ะเหมือนแบบมันถูกกลืนหายไปแต่อันเนี้ยเขาออกมากันเยอะๆเพื่อที่จะบอกว่า
อืม
เขาได้ยินสิ่งที่คนอื่นต้องการเหมือนกัน
ไม่รู้เลยเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ย เมื่อกี้
แอมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าความเข้าใจถ้าตามความเข้าใจคือแบบนี้
โคตรถูกอ่ะ พูดรู้เรื่อง แล้วมีคำหนึ่ง call out call out call out เนี่ยใช้กับพวกดารา call out เนี่ยก็แปลประมาณว่าแบบให้แบบเรียกร้องให้ดาราออกมา
แสดงความคิดเห็น
แสดง ปฏิกิริยาเกี่ยวกับการเมืองครั้งนี้แล้วก็มีกระแสโจมตีดาราที่เงียบ ว่าแบบเอ้ยจะไม่อยู่ความถูกต้องเลยเหรอ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือแบบจริงๆบางคนเขาก็ไม่สะดวกนะจากที่จะ call out ถูกปะ
อือฮึ
ก็ จะต้องแบบว่าถ้าเขาไม่ call out ก็จะต้องแบบไปว่าเอ้ยอยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหม
อืม
เหมือนแอมอย่างเงี้ยแอมอยู่ฝั่งลุงตู่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิพี่
นะ นะ
อยู่ดีๆพี่อย่ามาแกล้งกันนะ
สรุปอยู่ฝั่งไหน
ไม่อยู่ฝั่งไหน
พูดอย่า call เขาเรียกว่าอะไรนะ call out เนี่ยมันแปลว่ากระบอกเสียงนะก็ประมาณว่า กลัวการดาราเนี่ยกลัวการออกมา call out เหมือนแอมเลยแอมไม่กล้าพูดว่าแอมรักลุงตู่
ไม่จริง จริงๆไม่ใช่แบบนั้นก็ได้คือ ทำไมต้องแบ่งเป็นแค่สองฝ่ายด้วยอะ
แอมรักลุงตู่ไหม
ไม่
เกลียดอ่ะ
ไม่เกลียด
เกลียดลุงตู่เหรอ
ไม่รักไม่เกลียด
สรุปรักหรือเกลียด
ไม่รักไม่เกลียดไม่เลือกไม่เลือกก็ได้
ต้องเลือก เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของการสมมุติผมเป็นแบบว่าคนแล้วต้องการให้แบบคนอื่นออกมาเขาผมก็จะไปเบลมเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะถ้าใครเขาไม่อยากจะถึงเขาจะรักลุงตู่แบบแอมเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้องไปแบบ พยายามยัดเยียดให้เขา
พี่วิกเตอร์
วันนี้มาเนี่ยศัพท์ได้ศัพท์สองคำนะฮะที่ ในเวลาเขาตะโกนกันยังมีคำอื่นอีกว่าเวลาเขาตะโกนกัน ในเนี่ย ในม็อบอะ
ไม่รู้ว่าพี่ไปมาแล้วพี่ต้องบอก
ไม่มีเขาก็ตะโกนว่าแบบประมาณว่าอย่าอะไรนะอย่าทำประชาชนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็นั่นแหละมีศัพท์ม็อบที่แบบส่วนใหญ่เข้าใจง่ายแต่อันเนี้ยมันเหมือนศัพท์แสลงเนาะ
อืม อืม
iheartoo กับ คอเอานี่ก็เป็นศัพท์ที่แบบมันต้องใช้แบบความเข้าใจนิดนึง ครับก็วันนี้นั่นแหละวันนี้ได้น้องแอมมาช่วยไม่งั้นผมแบบมึนเลยเรื่องภาษาอังกฤษครับก็ยังไงซะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์โดยแรงทะลุนรกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง